สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือสวนของพี่ภานะคะนี้ก่อนอื่นต้องขอโทษน้องกัปตันด้วยนะคะ ที่แม่เบาเสียงลงเพราะว่า เป็นเสียง เครื่องบินดังมากค่ะ แล้วก็ <coughs> เสียงไม่ค่อยชัดนะคะ แม่ก็เลย ต้องมาใส่เสียงเพิ่มเติมขึ้นหวังว่าน้องคงไม่น้อยใจนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือต้นมะพร้าวอ่อนของพี่ภานะคะ ต้นพันธุ์นะคะ ที่พี่ภาสั่งเตรียมเอาไว้ที่จะลงไปบ้านแล้วก็ไปปลูกนะคะ พอดีมาติดกับ โรควิบวับ กันอยู่นะคะ ของพี่ภาก็ยังรอ ที่จะลงสวนนะคะ ยังไม่ได้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใครมีความรู้เกี่ยวกับ การปลูกมะพร้าวนะคะ แนะนำพี่ภาด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ภาก็กำลังศึกษาทาง YouTube นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ พี่ภากำลังคิดที่จะเอาลงไป ทำในสวนของพี่ภานะคะ ก็มี ต้นไม้หลายๆอย่างค่ะ ใครมีอะไรแนะนำพี่ภาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้สวนนี้นะคะ สั่งมาจากแถว อัมพวานะคะ แถวอัมพวาพี่ภาลืมชื่อไปนะคะ พี่ภาลืมชื่อนะคะ ที่ แถวแถวนั้นแหละค่ะที่ มีสวนมะพร้าวเยอะมากเลยนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะคะ พี่ภาก็พยายามศึกษาว่าทำยังไงถึงจะเตี้ยนะคะ พี่ภาก็ตอนนี้ก็ กำลัง ร้อนวิชามากเลยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณน้องกัปตันแล้วก็เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับต้นมะพร้าวสวนมะพร้าวนะคะ แนะนำพี่ภาด้วยนะคะ มือใหม่จริงๆค่ะ ทำด้วยใจรักจริงๆค่ะ พี่ภาก็ไม่ใช่ทำเฉพาะ มะพร้าวนะคะ พี่ภาพยายาม หาพืชพันธุ์หลายๆอย่างมาปลูกผสมผสานกันค่ะ มีทั้งผักหวาน มีทั้ง ผักสาบ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างค่ะ ขนุนมะม่วงนะคะ สะเดา สะเดา ทวายนะคะ พี่ภาก็ นำมาปลูกไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีพวก ถั่วอินคา แล้วก็ มะกอกน้ำอีกหลายๆอย่างค่ะ พี่ภามีความสุขมากเลยนะคะ เสียดายมากเลย2 ปีแล้วไม่ได้ลงไปบ้านเลยนะคะ ตั้งแต่วิบวับมาเนี่ย เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าสับสนกับพี่ภานะคะ ว่าพี่ภา จะทำอะไรแน่นะคะ ใจจริงๆแล้วพี่ภาเป็นคนที่รักการเกษตรมากค่ะ อยากจะทำสวน อยากจะทำเกษตรผสมผสานตามรอยของ พ่อหลวงนะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ พี่ภาก็จะมี playlist ของพี่ภาที่เกี่ยวกับสวนนะคะ ก็เพื่อนๆยังไงก็อย่าลืม ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยนะคะ ก็พยายามสะสมนะคะ พันธุ์พืชหลายๆอย่างนะคะ ให้น้องกัปตันเป็นคน ดูแลไว้ให้นะคะ ตอนนี้ น้องกัปตันก็ไหนจะทำงานตัวเองแล้วไหนจะมาดูแล ต้นไม้ให้พี่ภานะคะ ก็ยังไง แม่ก็ขอขอบคุณลูก น้องกัปตันมากๆค่ะ มันจำเป็นจริงๆค่ะ มันลงไปไม่ได้นะคะ แล้วสวนพี่ภานะคะ ก็ตอนนี้ก็ พี่ภาก็หยุดให้เขาเช่าไปแล้วนะคะรอที่จะเอาของลงนะคะ มันก็ยังลงไม่ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ